สวัสดีค่ะพี่น้อง จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะพี่น้อง มาไปเนาะ สิพาพี่น้องไปจอบเบิงบ้านหลังใหม่ของใครบางคนค่ะ มาขึ้นเฮือนพี่น้อง ขึ้นเฮือนนำเพิ่น ป๊าด แม่นบ่นี่ มานะบ่ แม่นบ่ ป๊าด เฮือนหลังใหม่พี่น้อง 3 คูณ 3 ค่ะ สีเขียวเหนียวทรัพย์พี่น้อง เบิ่งเพิ่นเตรียมพร้อมให้อย่างดี ผู้กางเต็นท์เฮ็ดดีแท้ สถานที่กว้างขวางค่ะ อันนี้ก็เหลือแอมอยู่ข้างหนึ่งอยู่พี่น้อง เพราะว่าผ้าก็จะซื้อบ่ทันครบ <coughs> ตอนนี้คือเสร็จสมบูรณ์ค่ะ 100% นี่เต็นท์ใหม่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ทันมาดอกค่ะ พาพี่น้องมาจอบเบิ่งก่อนว่าเต็นท์เพิ่นเป็นจั่งใด จั่งใดซั่นเด้
ใหญ่โพด โอ้ย
บ่ 3 คูณ 3 เดี๋ยวพอดีแล้ว รองรับกับแม่ๆ เราได้พร้อม
แม่น แต่มันหาที่กางยากไง
ก็ต้องฟ้าวมากาง บ่ทันมาอยู่
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ใส่ละ อยู่ใส่ละ
มันมาอ้อม
มาไปเนาะ
มันมีจะอ้อมเต็นท์ 3 คูณ 3 เจ้าของซื้อถ้าแบบ 3 คูณ 4 มันมาอ้อมไปทางล่างพุ้นน่ะ
ซื้อผ้าแหล่มาอีก มันบ่คุ้ม เฮ้ย เพิ่นเฮ็ดดีอยู่เด้อ มันเตรียมไว้ให้อย่างดีหนึ่ง ผู้ใดเป็นผู้กาง วางไว้นั่นติ
ตอนนี้ประตูบ้านปิดป่ามา
ป๊าด พี่น้อง เพิ่นได้เต็นท์ใหม่เพิ่น เขียวเหนียวทรัพย์ มันบ่เบิด ผ้าแหล่เม็ดละ 25 บาท ได้แผงสิ จะไปซื้อผ้าสิมาใส่
ซื้อแบบเป็นม้วนมาเลยเพราะเจ้าของเต็นท์ใหญ่
ผ้าไปสิ เม็ดละ 25 บาทหนึ่งข่อยซื้อมา แม่น มันก็บ่ใหญ่นะ มัน 3 คูณ 3 มันก็พอดีแหละ
ใส่ปลั๊ก
มันหาหม่องยาก มันต้อง 2 คูณ 3
2 คูณ 3 ก็แคบนำข่อยน่ะ 2 คูณ 3 แคบ เอา กัดเพื่อผู้นั้นผู้นี้เขามาหาเนาะ พอดีแล้วล่ะ
แม่จะนั่งได้หลายคนคนนี้
ใช่ ก็ไปอยู่ข้างในแออัดโพด อันยามแม่ๆ มานะ ข่อยละย่างเข้าไป จักสิไปอยู่จั่งใด ข่อยก็บ่กล้าเข้าไปกวนเพิ่น มันแน่นแหม ให้เพิ่นเป็นส่วนตัวสร้างสิแหม
เอาอันนี้เอาอันนี้ลง ฝากเอาอันนั้นลงแน่ ขอบเต็นท์เท่านั้น
<laughs> ป๊าด สวย ประทับใจ สคริปต์บ้านนอกจ้า สคริปต์ปกติค่ะ <laughs> มาละพี่น้อง พาพี่อัน
เต็นท์เขียวมันเต็นท์เฮาบ่นะ
แม่นค่ะ พ่อแม่แม่เพิ่นก็ดีใจเด้ ลงคลิปไปเพิ่นก็มาเข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นก็ย้านแต่ถิ่มลูกถิ่มเต้าเพิ่น
ใครทีม
เอาพ่อแม่ก็ว่าอย่าทิ้งน้องมานะเด้อลูกจรว่าซั่นสิถิ่มได้จั่งใดแฮ่งสิถ่ายเข้าใกล้แฮ่งสิเข้าหาเขาง่ายตัวอยู่ในเต็นท์พี่น้อง
แม่นเขามาได้
เห็นบ่ซั่นคลิปส่วนมากจนกับมุดเข้าเต็นท์ผู้นั้นเข้าเต็นท์ผู้นี้ล่ะ
ตัวยามไปมายาม
ย่างข้างหน้าไปพี่น้องเฮาสิพาน้องไปเบิ่งบ้านหลังใหม่ค่ะพี่น้อง บ้านแรกแหกมาค่ะเขียวเหนียวทรัพย์เข้าหน้าก็ได้เข้าหลังก็ได้ลูก เขาได้เบิด
หามันมาพอบ่นี่ ติมันใหญ่โพดบ่
ผ้ามันไม่พอต้องซื้อเพิ่มผ้าแหลมมาอีก3 คูณ 3ประมาณนี้พอดีลูกสำหรับหมอลำ รองรับแม่ๆได้หลายคนอยู่ นี่ก็น้องทหารเขาให้ได้ดีๆเนาะเตรียมไว้ทานละ
หาดีบ่วะ หา
ว่าสิซื้อเฮาตากผ้าเป็นของขวัญวันเกิดอยู่
นะ
เฮาตากผ้านะ เอาอยู่บ่ แต่ว่าเบารุ่นถึงเดี๋ยวเอารุ่นแพงให้อยู่ ไว้จะตากสูตรหรือจั่งใด เออมันเก็บได้อยู่ไว้จะตากชุดห้อยสูทได้อยู่ ปาดพี่น้อง ประเดิมมือแรกค่ะ
ใหญ่แฮงว่าเต็นท์เฮาแหม
3 คูณ 3มันก็ไม่หรอก
พูดถึงอ่ะ
ไปดู
แต่คันแม่ FC
เพิ่นมาก็คือพอดีแมน ไปเบิ่งของพี่นั่น3 คูณ 2มันแคบ
แคบบ่
แคบมานะ ถ้าของมันเยอะอย่าง2 คูณ 3คือแคบเลย อันนี้คือพอดีนี่ เสียใหญ่โลด
ดีอยู่แต่มันก็จะยากตรงหาที่กลางนี่แหละมันจะพื้นที่แคบๆเนี่ย
ก็ต้องให้ เฝ้ากลางมาเฝ้ามากลางก่อน
มันปลูกมันมาวันนี้พดนะมันไม่ได้ที่หรอกนี่จะบอกให้ถ้าได้เขาจะไม่ให้กลางมาตรงเนี้ย
ต้องมาแต่เว็นเดะ
จองไว้พร้อมจะนอนบ่มี
ต้องกลัวหรอกถ้ามีคนกลางให้อะคนกลางมาแป๊บเดียว
มันมีล็อก มันมีล็อกประจำอยู่พูดถึงว่าเพราะว่าตอนเราก็นั่งล็อกประจำของเราอยู่เห็นไหมเออเหมือนกับบอกเขาว่าบ่ได้บ่กลางเด้อ
บ่มื้อใดพื้นที่แคบข้อยก็บอกเลาอยู่
เดี๋ยวเขาไป
หมอที่สองอ่ะ
ว่าไป
เออ
เตรียมตัวโลด
ก็มองนั่งในใต้ห้านั่นล่ะเพราะว่าเขาก็มีล็อกประจำเฮาอยู่เขาก็นั่งมาตั้งแต่เปิดวง
ไปซื้อแบบนี้เป็นม้วนเนี่ยม้วนใหญ่ๆอ่ะ500 กว่าบาทมั้ง
ไม่ค่ะเมตรละ25 บาทค่ะไปขอซื้อเอา
บอกซื้อเป็นม้วนมาเลยง่ายฝ่า
ตามร้าน โอ้ยก็ซื้อมาหลายปานนั้นติหาเว้า
รอบเดียวแล้วก็ตัดเก็บเอาไว้
บ่ล่ะ
ผมจะซื้อเป็นม้วนๆอยู่
จักเมตรนี่บ่กี่เมตรนึงนี่ไปซื้อมานี่
มันหลายต่อนี่ตรงนี้สามต่อนี่
ประมาณอยู่จักเมตรหนึ่งนี่2 3 เมตรอันนี้มานี่ก็สองบ่อันนี้ก็สามบ่เออมานี่สามสี่
สาม
4 เมตร 4 เมตรพอดีเมตรละ25 บาท100พี่ซื้อมานั่น เมตรละ25 บาท
เป็นใหม่ใช้ไล่ประเดิม
มันจะเป็นร้านเหมือนพวกขาย พวกยางพวกทอพวกยางสิไหมเหมือนร้านวัสดุต่างๆเหมือนพวกสายไฟช่วงนี้ไม่ใช่มักมีดอกพาเล่แมน
เนี่ยนี้
ร้านซุมวัสดุซุมพวกหลอดไฟพวกสายไฟเขาจะซื้อมาขายจังซี่ล่ะ
อืม
ไปซื้อมาภาษากร้านของชำ ปกติก็ซื้อร้านของชำล่ะ
อันนี้ก็ใหญ่เกินแล้วเนี่ย
ป้าพี่น้อง นั่งเต้นมือแรก มีความรู้สึกอย่างไรคะ
เป็นไงล่ะ
มันก็แปลกๆเนาะ เราบ่เคยนั่ง
เพิ่นว่าอันตื่นเต้นตั้งแต่ไปซื้อเลย
แต่
ว่าตื่นเต้นแรง
มันบ่มีหยังว่าผิดตรงนี้มันบ่
แต่ว่า
มันจงโปร่งโพดมัน
อันนี้ก็เห็นด้วยอยู่ดอกตามที่พ่อๆแม่ๆเพิ่นว่า เฮาเป็นหมอลำแล้วเนาะ เฮาครอบครูครอบหยังจั่งซี้
อืม
บางทีก็คือข้างบนน่ะ มันต่ำเนาะ
นะ
เออ
แล้วมันเป็นใต้เท้าพอดีไง
มันเป็นใต้เท้า คันคิดในแง่มุม
แต่เดี๋ยวนี้มันก็ส่วนตัวด้วยไง
คันคิดในแง่มุมหนึ่งแต่ว่าคันคิดในแง่มุมดีก็คือเวทีเป็นของทำมาหากินก็ไม่เป็นไรจั่งซี้นะ
ส่วนตัวอยู่
ก็คิดในแง่มุมหนึ่ง ซุมื้อนี้ก็บ่ปานใดดอก แต่กี้เขาก็ถืออยู่
มันแล้วแต่คนถืออะ
แม่น แล้วแต่คนถือพี่น้อง
แล้วแม่แม่มา
ก็เอา อันนี้ก็เอาเสื้อผ้าไปห้อยผิดมัน
ซื้อมาสองผืนเหรอ
ปกติเขาซื้ออันนี้ไว้อยู่มันไปไสเบิด
ซื้อคลิป
มันเหลืออยู่อันนึงบ่แม่นบ่ที่ซื้อมา
ซื้อคลิปมาให้เพิ่นลูก อย่าสิเอามันมาจั่งซี้ คลิปอันดำแหมกล่องหนึ่งน่ะเขาสิเฮ็ดง่ายกว่า
แม่นแม่น
เขาสิเฮ็ดง่ายกว่า
ไอ้พูดบอกให้ซื้อมาอยู่แต่ว่าเรายังบ่ได้ไป
แม่นเอาคลิปง่ายกว่า มันสิแน่นกว่า
เนี่ย มันก็ ติดได้เลยไงคนแป๊บเดียว
นี่แหมคันตลาดคือบ่ตัดเอานี่ผ้าเลียบักหลายข้างล่างนี่ ได้อยู่นี่ฝั่งนี้
หลายอยู่
อยู่น่ะเลียบักหลายห่ามานี่พี่ โอ๊ยก็ซื้อผ้าแลว่าจะปูรางอีก พุ่นน่ะผ้ามันเลียหลายอยู่เดะนี่
แม่นมันใหญ่
หลาย
ตัดเอาอีก ตัดได้อยู่ ตัดแล้วหนีบเอา
มันก็เปิดตรงไหนตรงนี้ ปิดตรงนี้ก็ได้นี่ฮะแล้วปิดตรงนี้ก็ได้เพราะว่าออก
ป๊าดเต็นท์พี่น้อง
ไม่อาเขาจะได้นอนได้แบบตรงนู้นมันก็ตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งไงเวทีเนาะ
ป๊า
มันก็นอนได้อยู่
ดบ่ได้เฮ็ดสิบ่ได้ถ่ายรูปชุดแดงมาติดหน้าเต็นท์บ่ เขาจะสิหาพ่อ เออ เห็นบ่นางเอกปันปันน้องอุ๋งอิ๋งจั่งซั้น เขาเฮ็ด
แดงอะไรเด้
ชุดแดงนั่นหล่อๆเพิ่นนั่นน่ะ ชุดสูทแดงเพิ่นน่ะ ชุดแดงๆตัวเนาะ สีแดงกับสีแห่งโชคแห่งหมานตัวเนาะกับเขียวเหนียวทรัพย์ตัวเนาะ
เต็งเขียวด้วยพี่น้อง
น้องมันนะเฮ็ดโปสเตอร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดโปสเตอร์ให้น้องมันนะเอาใหญ่ๆเป็นประตูเนาะ
เต็งเขียวเหนียวซับ
ประตูคือน้องอุ๋งอิ๋งนี่เห็นบ่เขามาเห็นเลย
เปิดมาปีนเลย
จะได้ชัดๆลูกชายแม่ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ใช่ไหมเนาะค่ะพามาจอบเบิ่งกันมาจอบบ่ทันพอดีเขามาพอดีก็เลยเห็นยางมาก็เลยออกไปเบิ่งเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องบ่ได้ทิมได้ปลาค่ะ
กรอบมาก
เขามาหาน้องดูกว่าเก่าเพราะว่าสะดวกเราบัดนี้เพราะว่าข้างในบางทีมันคับแคบพี่น้องบ่ค่อยเห็นเขาไปถ่ายที่หลีฉันบ่ค่อยเข้าไปทางในธรรมดาดูใช่ไหมเลย
หนูก็ไม่ไป หนูก็ไม่ไป
พี่ไม่ค่อยเข้าไปถ่ายข้างในเลย เพราะว่าพี่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
มันกว่าจะเข้าไปถึงเนาะมัน
มันเป็น แม่นมันเป็นบ่สะดวกไหม
เป็นสิ่ง
อีหลี
นอกจากหนูจะถ่ายตอนต่อเมื่อน้องออกมาเท่านั้นแหละ
เห็นบ่ เจสิมักมุดเข้าไปเต้นชูใจเต้นพวกนั้นพวกนี้ในไทยสินะนี่ดีนะพี่น้อง
โอเคครับพี่น้อง ใช่แล้ว มีส่วนตัวแล้วจะมาถ่ายน้องบ่อยๆด้วยล่ะ
เซอร์ไพรส์มากวันนี้เต้นวันแรกนะคะ พี่น้องค่ะ
มันก็ฝากคลิปด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะใครว่าขั้นกดติดตามกับกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อฝากชมคลิปด้วยค่ะแม่ๆอย่าใส่ขามโฆษณาให้น้องมานะเด้อ <laughs> ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมานะด้วยนะคะเออหนาขึ้นมือเถอะลูกตอนนั้น
แม่
มันมืดแต่ว่า
เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปนะคะพุทไทยต่อค่ะสวัสดีค่ะ